ว่างคักว่างแน่ครับมื้อนี้ ก็ได้มาสานแหครับ ไปหว่านแหพอได้หว่านนำเขาแหห่างมันสานไวอยู่ครับแหห่างเนี่ย <coughs> แหถี่เนี่ยโอ๊ย จักยามใดสิแล้ว เบิ่งขนาด ไอ้แหห่างครับบัก ใช้เวลาบักโดนครับเนี่ย ยามใดสิให้เปิดร้านล่ะโอ้ยเนาะ ได้จัก8 ศอกก็พอแล้วครับนี่ ผืนนี้ เอาให้แล้วภายในเดือนนี้แหละ สานแห สานแหไว้พร้อมเฮ็ดกับข้าวไว้พร้อมครับเฮ็ดอาหารตามสั่งเขาสั่งมาก็เฮ็ดไปส่งเขาครับ คือ ใช้เวลานี่ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เบิดหน้าหนาวนี่ก็สิได้ลงมาดลงมาดแล้วหาหว่านแห นี่ครับเบิ่งการสานครับ สานแบบใดก็ได้ครับว่าแต่ ถนัดครับเกี่ยวโก้ยเกี่ยวก้อยเกี่ยวซี่เกี่ยวหยังก็ได้ครับ เกี่ยว สาน ไปเรื่อยๆ ดีกว่า ได้มื้อละ2-3รอบก็ยังดี <laughs> ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ฟังเพลงกันดีกว่า เมื่อเพียงจนชายคนไทย ถามก่อนเด้อหัวใจ เธอทนได้กับอ้ายบ่ และมีเพียงใจให้คิดต่อแต่ ความจนทนอยู่ไกลเธอทนได้บ่ละนาง และหนทางหัก อุปสรรคยังอยู่หา มีความทุกข์เด้ออุกใจ ถ้าพี่ไว้บ่นอคำเออ ผู้กำกาพละน้อย ละคันเธอคอยเธอท่า มีพงนา อ้ายบ่หวั่น สิสู้เพื่อฝัน
นาคาท้าวพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่ที่วัดวายโย แห่งนี้ ครั้งหนึ่ง เมื่อปีก่อนก่อนลูกเคยพา ผู้บ่าวมาไหว้ถึงที่มาขอพรมาขอบารมี แม่ยาอาคินีคุ้ม ใจ เราคงอธิษฐานไม่ตรงกัน แค่หนึ่งปีผ่านผู้บ่าวคนนั้นก็เปลี่ยนไป ลูกจึงหวนคืนมามองเก่า มาเพื่อถอนคำเว้าที่เคยขอปู่ไว้ ผู้ใดเปลี่ยนคำให้มีอันเป็นไป มาเป็นคำใหม่ ว่าบ่เป็นหยัง กะสร้างเพิ่นทองน้อย กะยา เพิ่นสาดา ปูเมื่อเขาก็อยากอยู่ก็แยกกันคนละทางเคยอธิษฐานยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำ ทุกอย่างหากยากกับผู้ รู้ตนอีนางก็ช่วยนำทางพาลูกไปพอ คน ดี ญาติอาคินีพ่อปู่สีชมพูลูกมาจุดธูปอ้อนปู่ที่วัดวายโย วันนี้
หืม
หากลูก
เอามาเมื่อกี้เขามาสั่งพร้อมกัน
ได้เจอผู้บ่าวอย่าให้ห่างคือผู้เก่ามันเจ็บอีหลี
โรงพยาบาลอ่ะ ไปเนี่ย
คำว่ารักแท้ให้พ่อกับเขาจักที ถ้าเป็นไปได้อีหลี สิทำกฐินมาแก้ บน กะสร้างเพิ่นทองน้อย กะยา เพิ่นสาดา ปูเมื่อเขาบ่อยากอยู่ กะแยกกันคนละทาง บอกขอ สร้างเวรกรรม ต่อ ให้พ่อ สำนีเด้อปู่ เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทางเคยอธิษฐานอิหยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่างหากยากกับปู่ลูกตนอีนางก็ช่วยนำทางพาลูกไปพบคนดี หากยากกับปู่ลูกตนอีนางก็ช่วยนำทาง พาลูกไปพ้อแฟนใหม่
นั่งสานแหไปนำครับฟังเพลงไปนำ บรรยากาศสบายๆครับ สานไปสานไปลืมแขนะ <laughs> ตามแขว่าได้แข ครับมาฟังเพลงเพลงนี้ครับผมสุดน้ำแนนครับสุดน้ำแนนเนาะ ต้นฉบับระเบียบวาทศิลป์ครับ แต่ ไอ้ บอยเอ พนมภูไทยหนุ่มพนมภูไทยครับ ไอ้ นั่นมาลองครับ
แต่โชคชะตา บอนมันสูดอยู่ทั้งฟ้ากับแดน
อยากสิจ้องไว้น้องสายแนน
สองเฮาสิแม่น
กบเกี่ยวหรือ บ่ ไอ้คำเอ๋ยเป็นหยังฮักจังหอนหอมใจ
คิดนำเขาสิลงสิลม
แท้นอ คำว่าหักมันแค้นคาจะรอ
ขึ้นไปใส่บ่พอ
ฉันสิบ่ได้ สอน สุดสิวอนสุดที่ทอนความคนิ่งหา ลอยคอกลางทะเลน้ำตา เป็นสุดปลายฟ้า บ่พอทางไปก่อน
จักแม่นกรรมหรือเวร
จักสิหลีกสิเว้นจังใด นอ
แม่นบอกห่วงเขา
กบเกี่ยวเกี่ยวคอ หักไผ นอ จังไม้มันห่าง อายพระชัน บังไฟพายให้แก่เขา บุญบ่สมสิเอา แก้วไอ มาไว้นอนซ่อนสายแน่
สายแน่นเฮา
บ่ถึง หรือแม่นเขาดึงไปต่อ
สายคออาย
แม่คนไทยงามงอน
พลาบ่สอนเลยได้แต่คืนน้ำ
ไอ้คำคนไทย ของอายของอยู่ดีสา ของเมื่อ
บาดอายลงมา
ให้พาคนตา
หนีไปหา บ่อนซ่อน
สร้างวิมานสองเฮา ของเด้อละอาขอได้สากร
อย่าใจ
แม่คนไทยงามงอน ฟ้าดินอาวร
วอน
ว่าเป็น พยาน นี่แหละเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เพิ่นจังว่าคนเที่ยวลงใส่ตา
ในโลกาบวกโลก
มีสร้างหักหัวคอดีหายหมายใส่กัน เป็นอันสลวนเกี่ยวคือเกี่ยวดังเกี่ยวเกี่ยวกายพัฒนาดาวเว้นเขาห่วงซอน มาถึงตอนตอนพอจอบอพอควรสิดวนว่าความนิทานเหตุมันมีแจงสองป่าเท้ากับนางงามหน่อยอ่อนอุปกรรมน้ำซอนฮอดบอนสิได้มาทางหมู่เจ้าคอยฟังเอาเด้อ
ตั้งแต่เขานั้นวันบุญบั้งไฟอ้ายคิดนำแต่เจ้า อยากได้เด้ อยากเอามาเป็นคู่สอนน้อง คะนิ่งนำเศร้าคำ อยากพ้อหน้าก่อนค่ำ
เบิ่งอีกจักเทื่อ
คำหีหอมหอนนำแม่บนเด้อ
พ้ออีกจักเทื่อ
ตายอ้าย
บ่ว่า
จังเตรียมใจได้
คนแทนแทนทองคำ
ว่าแล้วลายมนต์ดำ
แปลงกายหน้าคำ
เป็นกระหอกดอน แขวนกระดิ่งคำ สิไปจอก่อนคำ เจ้าผู้คนตางอน
คำดังนักลมวอนวอน น้องสิสะออน
นำอ้าย
บ่นา
นางนาดลา นางนาดลา ยินกระดิ่งดังม่วน อ้ายคำหลิงหมู่กระฮอกไต่เต้นต่างสี มีหนึ่งนั้นสีเสวกขาวงาม ก็จึงความอยากเอาแนบเนาเลียนสอน ไล่ตีตอน ตีตอนจับบ่ได้จักเทื่อ แนวมันเครืองาไม้ ไต่เต้นเหินหนี ลองบาดนี้ลอง บาดนี้สิเนาเหนียวธนูสอน
ยิงให้มันตายโตกบ่เหลือ
คิงท่าข้าง นางงามงาม
งามงามงาม มองสอน
มองส่อง นางงามงาม แนมสอนมองส่อง เป็นตะเวนกับต้องจองให้หมายกัน
เฝ้า
ฝัน
ฮอดเจ้านำแต่เฮาพ้อหน้า
ย้อนคะนิ่งหา
อ้ายจังแปลงมาเป็นกระฮอกดอน ดอก
ฮะ
นำเงาไม้ ย้อนคิดอยากอยู่ใกล้เจ้าผู้คนตางอน มาตอนสุดท้าย
อ้ายตายย้อนสอน
ให้คำงามงอน ย้อนยังบอกแน่ แม่นบ่ฮักห่วงพายก็บ่ได้ว่าแก้วตาคนไทย เป็นหยังจังมาเฮ็ดใส่ บ่ตอนยิงผ่าใจ
ให้อ้ายชอบช้ำ ไปแล้วครับผม เทสออเดอร์ก่อนครับ
น้องบ่ลำ บ่ฮักบ่ว่าก็เป็นหยังสักคำ บ่เคย